ราดหน้าหมูหมักเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮ็ดขายก็ได้เนาะจ้ะหมูนุ่มดีเนาะจ้ะมื้อนี้พิมพ์ใส่เป็นเส้นพาสต้าเนาะมาลองเฮ็ดเบิ่งนำกันเด้อจ้ะแซ่บอีหลีสูตรนี้เข้มข้นพิมพ์บ่ต้องปรุงเพิ่มจ้ะใส่แต่พริกพอแล้วจ้ะสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดราดหน้าหมูหมักกินอยู่บ้านนะจ้ะสูตรนี้เข้มข้นใส่แต่พริกก็กินได้แล้วเนาะจ้ะแซ่บอีหลีจ้ะมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเนาะจ้ะก่อนอื่นพิมพ์ก็สิมีเนื้อหมูเนาะจ้ะใส่ส่วนใดก็ได้เนาะจ้ะสันนอกสันในก็ได้เนาะจ้ะหั่นชิ้นบางประมาณนี้เนาะจ้ะพิมพ์ใส่อยู่220กรัมจ้ะเนื้อหมูเนาะจ้ะแล้วก็สิมีแป้งมันเนาะจ้ะ1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะซอสหอย2ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะแล้วก็สิมีพริกไทยครึ่งช้อนชาเนาะจ้ะอันนี้คือส่วนเฮาสิหมักหมูเนาะจ้ะถ้าบางคนก็สิใส่เบกกิ้งโซดาก็ได้เนาะจ้ะแต่ว่านี่พิมพ์บ่ใส่เนาะจ้ะเดี๋ยวเฮามาลงมือหมักหมูกันก่อนเนาะจ้ะเอาส่วนผสม
ลงในถ้วยเนาะจ้ะน้ำตาลทรายใส่ซอสหอยพริกไทยเนาะจ้ะคนให้เข้ากันดีแล้วก็พิมพ์ก็สิใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะเพื่อให้หมูมีความชุ่มชื้นนะจ๊ะพี่น้องหลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะลงมาหมักนะจ๊ะใส่มือขยำนะจ๊ะมันจังสิเข้ากันนะจ๊ะขยำไปเรื่อยจ้ะหลังจากทุกอย่างเข้ากันดีแล้วพิมพ์สิใส่แป้งมันที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะลงเลยจ้ะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีจ้ะเราสิหมักหมูไว้จัก 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปนะจ๊ะหลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาเปลี่ยนใส่ถ้วยใหม่นะจ๊ะเอาไปเข้าตู้เย็น
พักไว้จักอย่างหน่อย 2-3 ชั่วโมงนะจ๊ะเดี๋ยวเราสิเอามาเฮ็ดราดหน้ากินแซ่บๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดส่วนต่อไปจ้ะหลังจากนั้นพิมพ์ก็สิใส่เส้นพาสต้าแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าพิมพ์บ่มีเส้นใหญ่เนาะจ้ะใส่เส้นพาสต้าแทนเส้นใหญ่เนาะจ้ะพิมพ์สิเอาเส้นพาสต้านี่ต้มน้ำใส่น้ำครึ่งลิตรเนาะจ้ะแล้วก็เอาเส้นพาสต้านี่จ้ะรอให้น้ำเดือดแล้วก็เอาเส้นนี้ไปต้มนะจ๊ะพิมพ์ใส่เวลาต้มอยู่ประมาณ10นาทีเนาะจ้ะแล้วเราก็เอามาใส่กระชอนล้างน้ำออกน้ำหนึ่งเนาะจ้ะให้เมือกมันออกนะจ๊ะแล้วก็พักสะเด็ดน้ำได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะแล้วพิมพ์ก็สิเอาซีอิ๊วดำหวานเนาะจ้ะที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะใส่ลงไป คนให้เข้ากัน พิมสิใส่ซีอิ๊วดำเค็มนำเนาะจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็สิพักทิ้งไว้เนาะจ้ะ แล้วเราสิไปลวกผักกันเนาะจ้ะ เราสิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เราดัดแปลงเฮ็ดเอาเนาะจ้ะ เราบ่มีเส้นใหญ่ เราเอาแบบนี้เนาะจ้ะ รสชาติคือกันเนาะจ้ะกับเส้นใหญ่ พักไว้จ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราสิไปต้มคะน้าเนาะจ้ะ คะน้าพิมก็สิหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เนาะจ้ะ อันนี้เป็นคะน้าของเจ้าของเองนะจ๊ะ อาจจะบ่งามคือตลาดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปต้มกัน ตั้งน้ำใส่น้ำครึ่งลิตรเนาะจ้ะ หม้อเดือดจัดเนาะจ้ะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาจ้ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะจ๊ะ หลังจากหม้อเดือดขึ้นเนาะจ้ะ พิมก็สิใส่คะน้าลงไปลวก เฮาสิใช้เวลาลวกบ่โดนเนาะจ้ะ คนให้เข้ากันดีจ้ะ หลังจากนั้นพิมสิเทน้ำมันพืชลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะจ๊ะ เพื่อความเงาของผักเฮาเนาะจ้ะ หลังจากเฮาลวกผักไปบ่ถึง 1 นาทีเนาะจ้ะ พิมเอาขึ้นเลยเนาะจ้ะ เฮาสิได้ผักแบบนี้จ้ะ พักใส่น้ำเย็นไว้เนาะจ้ะ หลังจากนั้นตั้งกระทะร้อนๆ เนาะจ้ะ ใส่ไฟแรง พิมสิใส่น้ำมันลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ แล้วพิมก็สิเอาพาสต้าที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะ ลงมาผัด ผัดเร็วๆ เลยเนาะจ้ะ ผัดแป๊บเดียวนะจ๊ะ ประมาณ 30 วินาทีเฮาก็พอแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยไว้จ้ะ หลังจากนั้นเฮามาเบิ่งส่วนผสมสิเป็นน้ำซอสเนาะจ้ะ น้ำราดหน้าเนาะจ้ะ พิมก็สิมีหมูหมักที่เฮาหมักไว้แล้วเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีซีอิ๊วดำหวาน 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลบักพร้าวเนาะจ้ะ 20 กรัม เต้าเจี้ยว 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับเนาะจ้ะ สับแบบนี้เนาะจ้ะ สับแล้วให้ได้ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็สิมีรสดี 1 ช้อนชาจ้ะ แล้วก็สิมีไข่ไก่ 1 ฟอง แล้วก็สิมีแป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็สิมีน้ำเปล่า 500 ml นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดกันในกระทะเลยเนาะจ้ะ ตั้งกระทะใส่ไฟกลางเนาะจ้ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนดี แล้วก็สิใส่กระเทียมลงมาเจียวเนาะจ้ะ เจียวให้หอมดีจ้ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปผัดให้เข้ากันดีเนาะจ้ะ หลังจากเราผัดหมูกับกระเทียมหอมดีแล้ว พิมสิเติมน้ำลงไปเลยเนาะจ้ะเดี๋ยวเราสิรอให้น้ำเดือดแล้วเราสิปรุงส่วนต่อไปจ้ะ ระหว่างนี้พิมสิใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยจ้ะเพราะว่ามันเป็นก้อนมันสุกยากเนาะจ้ะพักไว้จ้ะ หลังจากน้ำเดือดขึ้นมาแล้วมันก็สิมีฟองแหน่เราก็สิตักออกแหน่ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วพิมก็สิปรุงรสลงไปเลยจ้ะ รสดีเนาะจ้ะ ซีอิ๊วดำหวาน เต้าเจี้ยว คนให้เข้ากันจ้ะ รอให้น้ำเดือดขึ้น ปิดฝาไว้เนาะจ้ะ หลังจากหม้อเดือดขึ้นแล้วพิมก็สิละลายแป้งมันที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะใส่น้ำ100 ml เนาะจ้ะผสมให้เข้ากัน แล้วเราสิเอามาราด หลังจากหม้อเดือดขึ้นอีกทีเนาะจ้ะ เราก็สิเทแป้งมันเนาะจ้ะเทค่อยๆเนาะจ้ะแล้วเราก็สิกวนน้ำในหม้อเนาะจ้ะไปในทางเดียวกันเนาะจ้ะคนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเดี๋ยวเขาสิเซตโตเองขึ้นจ้ะหลังจากนั้นพิมก็สิตีไข่แล้วพิมก็สิทยอยเอาไข่ลงใส่เนาะจ้ะเราก็สิคนไปเรื่อยเนาะจ้ะหลังจากนั้นไข่เราสุกแล้วเราก็สิตักเสิร์ฟเลยจ้ะซิมรสเบิ่งก่อนเนาะจ้ะถ้ามักก็พอได้เนาะจ้ะแซ่บแล้วพิมสำหรับพิมเนาะจ้ะตักเสิร์ฟได้เลยจ้ะเอาเส้นที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะลงใส่ก่อนเนาะจ้ะมักน้อยก็ใส่น้อยมักหลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะตาฮักเนาะจ้ะพี่น้องหมูชิ้นใหญ่ๆจ้ะเราเฮ็ดกินอยู่บ้านเราเฮ็ดแบบสะใจเลยเนาะจ้ะพี่น้องหลังจากนั้นพิมก็สิซิมเนาะจ้ะอันนี้พิมยังบ่ทันใส่พริกเด้อจ้ะพี่น้องพิมสิซิม ซิมเบิ่งจ้ะ แซ่บนุ่มจ้ะ รสชาติสำหรับพิมเนาะจ้ะ พอดีแล้วจ้ะ ใส่แต่พริกก็กินได้เลยเนาะจ้ะ คลิปนี้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าผู้ใดถูกใจลองไปเฮ็ดตามเด้อจ้ะ ถ้าอยู่ต่างแดนก็ใช้เส้นพาสต้าแบบนี้เนาะจ้ะ ราคามันบ่แพงเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่แม่นการขนส่งปานใดเนาะจ้ะ ถ้าเราซื้อของอยู่บ้านเรามาขายอยู่นี่ แพงหูฉีกเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้าสำหรับการรับชมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า